สวัสดีครับ วันนี้ร้านเสริมสวยแซมซาลอน แซมซาลอนเปิดบริการ วันจันทร์
ว้า
ถึงศุกร์ ปิดวันพุธนะครับ ทางร้านของเราปิดทำการวันพุธ
เพราะอะไรคะ
แซมซาลอนเพราะว่าถือเคสนะครับเคสการตัดผมเพราะวันพุธเราจะหยุดการทำงานดูช่างของเรานะครับ จบจาก
จ้า
อาจารย์ สมศักดิ์ชวานนท์ อืม
ลูกค้า VIP นะคะก็
อืม
เราก็ต้องทำให้ดีหน่อยค่ะ
อ๋อ
ทำไปทำมาอาจจะไม่เหลือผมสั้นๆเลยนะคะตอน
ขอดูหน้าลูกค้าหน่อยครับลูกค้า
ลูกค้าหันไปยิ้มหน่อยค่ะ
รู้สึกมีประสบการณ์ยังไงกับร้านของเราครับรู้สึกประทับใจไหมครับ
เท่ เท่ครับเท่
รีวิวร้านให้หน่อยค่ะลูกค้า
เท่
เชิญชวนลูกค้าเข้าร้านให้หน่อยนะคะ
อืม
ร้านนี้ดียังไงคะ
โอ้ร้านนี้บริการ สุดยอดเลยครับ
เรากำลังจะทำ
ที่จอดรถ ที่จอดรถสะดวก
ถักอะไรนะถักอะไรนะคะ
เดดล็อก
เดดล็อกนะคะ
เดดร็อก
เกิดมาอีแม่ก็เพิ่งจะเคยทำนี่แหละค่ะโดนบังคับนะคะ
อ๋อ
ถ้าไม่ทำให้ก็จะงอนนะคะก็เลยต้องจำใจมาทำนะคะ
แม่ครับ แม่เฮ็ดเสร็จเฮ็ดจุ่มน้อยๆไหมครับแม่
ถามว่าแม่ชอบไหมคะที่ลูกทำ dreadlock no ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเราได้ยินข่าวว่ากำลังจะเปิดอีกสาขาสองใช่ไหมครับแซมซาลอน
แต่ จ้าสาขาสองที่ ห้วยแสงนะคะ ที่ห้วยแสงนะคะจะลัดเอาลูกค้าที่ระหว่าง
ไปตัดอ้อย
จังหวัดอุดรจังหวัดหนองคายค่ะทำเลตรงนั้นเหมาะที่สุดเลยนะคะ
อ๋อ
ตรงสามแยกพอดีค่ะลูกค้าจะมาทาง
โพนพิสัย
พลพิสัยก็คือทางวัดนะคะทางไพรสนะคะห้วยไพรส แล้วก็ลูกค้าจะมาทาง
วังแคนใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะมีตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางเลยนะคะของ
<laughs> วังแคน
ทุกที่เลยนะคะเขาต้องผ่านตรงนั้นนะคะเขาต้องแวะตรงนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ลูกค้ามาจากสปปลาวใช่ไหมเนี่ย
ลูกค้าพิเศษนะคะอันนี้ลูกค้า
อ๋อ
VIP ค่ะ
นั่งเรือหางยาวมาใช่ไหมเนี่ย
เขามาปล่อยไว้กลางเกาะค่ะ
อ๋อ
<laughs> ได้ออกไปรับเอาที่กลางเกาะค่ะแม่น้ำโขงนะคะที่กลางเกาะเลยค่ะ
อ๋อ
เขา
อ๋อได้ข่าวว่าเขาเป็นดาราแถวฝั่งลาวใช่ไหมเป็นซุปตา อยู่ค่ายเดียวกับ
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นเป็นที่เข้าใจกันนะคะ
อยู่ค่าย อยู่ค่ายเดียวกับคุณบัวไลใช่ไหม
อ๋อ <laughs> เขาอยากจะทำ dreadlock นะคะทางร้านเราก็จัดให้นะคะ
อืม อืม
ร้านเราไม่เคยทำเลยนะคะนี่คือหัวแรกค่ะ หวังว่าผมของท่านคงจะเหลือทุกเส้นนะคะ
อืม โอเคครับงั้น
ยามแก่ออกดิผมร่วงไป